นับเป็นคราวเคราะห์ของนักเตะทีมชาติอิตาลีเสียแล้วนะครับที่ได้ลูซาโน สปาเลตติมาเป็นโค้ชเพราะเขาเข้มเรื่องวินัยจนทำให้แคมป์ทีมชาติหมดความบันเทิงไปเลยสปาเลตติได้ชื่อว่าเป็นโค้ชที่เน้นเรื่องวินัยเป็นที่สุดครับและเมื่อเขาเข้ามาคุมทีมชาติก็ไม่ยอมให้นักเตะของเขาปล่อยตัวตามสบายครับเพราะต้องการให้ทุกคนได้ตระหนักว่าพวกเรามาทำงานกฎเหล็กของสปาเลตติก็คือห้ามนักเตะทุกคนสวมเฮดโฟนครับ เหมือนไม่สนใจโลกภายนอกและในระหว่างการซ้อมก็ห้ามหัวเราะเฮฮามากจนเกินเหตุจนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้จริงจังอะไร ทีมอัสซูรีชุดนี้ไม่ได้เป็นตัวเก่งที่จะป้องกันแชมป์ที่ได้มาเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับหลังจากที่ผลงานในรอบคัดเลือกครั้งนี้แย่มากจนทำให้โรเบโต มันชินีต้องออกจากตำแหน่งแล้วก็ไปคุมทีมชาติซาอุดิอาระเบียให้เป๋าตุงเล่นๆจากนั้นสปาเลตติจึงได้เข้ามาทำหน้าที่แทนครับและทันทีที่เข้ามารับงานในทีมชาติสปาเลตติก็เอานโยบายของทีมรักบี้ออลแบล็กของนิวซีแลนด์มาใช้ทันทีครับและหนึ่งในนั้นก็คือห้ามนักเตะทุกคนใช้ headphone ครับข้อที่2ของกฎก็คือการประชุมแทคติกจะมีขึ้นในช่วงกลางของการทานอาหารกลางวันนะครับเวลา 12:45 น.หรือก่อนหน้าที่จะซ้อมรอบบ่ายส่วนอาหารเย็นเวลา 2 ทุ่มครับข้อ3นะครับคอนโซลหรือว่าเกม PlayStation 5 จะเล่นได้เฉพาะในห้องเกมของโรงแรมเท่านั้นเพื่อป้องกันนักเตะเล่นเกมในห้องจนไม่เป็นอันหลับอันนอนครับ ข้อ4ห้ามเล่นเกมหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปและข้อ5ห้ามใช้โทรศัพท์ที่เตียงกายภาพครับ จารุคาสกาแมกกานะครับศูนย์หน้าของอตาลันตาคือคนแรกที่โดนสปาเลตติเชือดให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยการตัดเขาออกจากทีมชุดเล่นมินิทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่อเมริกาครับโดยสปาเลตติอธิบายเหตุผลในการตัดครั้งนั้นว่าไม่ใช่เรื่องที่จะไปถึงที่โน่นเพื่อเล่นเกมจนตีสี่ดังนั้นนักเตะทุกคนต้องเอาเกมคอนโซลของตัวเองเก็บไว้ที่บ้านครับในเรื่องนี้นะครับสกาเมกาออกมาสนับสนุนเจ้านายที่ทำแบบนั้นโดยบอกว่าใช่ครับพี่ดีครับผมชื่นชมครับท่านผมมันไม่ดีเองถ้าจะเล่นเกมก็อยู่บ้านไปจะมาให้เปลืองที่คนอื่นเขาทำไมก็ไม่รู้ครับ